เคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา แนะนำนะครับ วิธีการ flash ROM นะครับของตัว Smart แปด นะครับผมว่า มันแฟลชยังไงนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม SP Flash Tool นะครับให้ถูกต้องนะครับว่าการแฟลชเครื่องใช้โหมดไหนนะครับ แล้วก็การ แก้แก้ ติด Gmail นะครับ ใช้โหมดตัวไหนนะครับผมของตัวโปรแกรมนี้นะครับผมตัวหลักๆเลยนะครับของ ด้านนอกนะครับที่จะต้องเตรียมไว้นะครับก็คือหนึ่งนะครับเครื่องนะครับผมสองนะครับก็คือสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับผมที่จะต้องมีนะครับและจำเป็นนะครับมีแค่สองอย่างนะครับ ส่วนนะครับตัวที่เป็นโปรแกรมนะครับที่จะใช้ก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับก็คือหนึ่งโปรแกรม SP Flash Tool นะครับสอง Driver ยู เอส บี นะครับสามนะครับ ROM นะครับ เครื่องที่เราต้องการที่จะแฟลชนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับวิธีการที่เราจะ
这次
สามารถเอาตัวซอฟต์แวร์ได้นะครับ
我真的睡着了。
หรือตัวโปรแกรมหรือตัว driver ได้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามทางนะครับคือหนึ่ง เพจนะครับสอง นะครับ จะเป็นตัวของเว็บไซต์ พี ที อี นะครับที่พ่วงกับ เว็บของทาง Beyond นะครับสามารถคลิกไปได้เลยนะครับหรือว่า search ใน Google ก็ได้หรือว่าขอจาก เซลล์ก็ได้ขอจากเพจก็ได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการขอจากตัวบอทนะครับบอทไลน์นะครับที่ ชื่อว่า ซอฟต์แวร์ Beyond นะครับสักครู่นะครับอ่า Beyond Phone Software ตัวนี้นะครับผมสามารถขอได้แล้วก็ที่สำคัญตัวซอฟต์แวร์ Beyond ตัวนี้นะครับ เป็นตัวบอทที่สามารถขอได้ส่วนตัวนะครับหรือ เรามีลูกค้าที่เป็นช่างใช่ไหมครับเราสามารถเอาบอทตัวนี้เข้าไปในกลุ่มช่างได้นะครับแล้วก็ให้ช่างเนี่ยสามารถขอซอฟต์แวร์ได้นะครับแล้ววิธีการที่จะใช้งานตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ใช้ยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เข้าไปที่หน้าจอเลยนะครับครับที่หน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นตัวนะครับซอฟต์แวร์นะครับที่เป็นบอทที่สร้างขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบคำสั่งก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมเขียนว่า slash นะครับ คำสั่ง นะครับ คำสั่งตัวนี้เขาจะวิ่งขึ้นมาบอกเลยว่าอะไรคืออะไรนะครับอย่างเช่นตัว S เนี่ยย่อมาจากตัวซอฟต์แวร์นะครับวิธีการ ที่เราจะเรียกซอฟต์แวร์ ROM ขึ้นมาสักตัวหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะพิมพ์ว่า S นำหน้าแล้วก็ตามด้วย ชื่อของเครื่องมือนั้นๆนะครับไม่ว่าคุณจะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับผมขึ้นเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับถ้าเป็นซอฟต์แวร์เราจะไม่ใช้คำว่า slash นำหน้านะครับแต่ถ้าเป็นโปรแกรมเราจะมี
这次
slash นำหน้านะครับ
我真的睡着了。
อ่าอย่างเช่น ผมจะใช้ตัว ตัว Smart แปด เนาะ ผมก็ใช้ S S M A T R แปด นี่ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เป็นตัวลิงก์นะครับ ผมก็จะทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้หมุนแล้ว เห็นไหมครับ หมุนแล้วนะครับ ผมปิดเลยนะครับ หมุนแล้วปิดเลยนะครับ ผมไม่รอนะครับ ผมจะใช้ตัวอื่นต่อนะครับ อ่า ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มันเด้งขึ้นมาแล้วว่าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเอาโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็ต้องใช้คำว่า slash นะครับ โปรแกรมก็ได้ เขียนว่าโปรแกรมเลยก็ได้นะครับ โปรแกรมเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น SP Flash Tool นี่ครับ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ผมกดคลิกเข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับ โปรแกรมคือมันเล็กมากนะครับ อ่ะ ปิดนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้เป็น
这次我真的睡着了。
เอ่อ driver นะครับ driver เนี่ย ส่วนตัวผม ผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่าเครื่องผมเคยลงแล้วนะครับ driver เนี่ย เป็นอย่างหนึ่งเลยครับ ที่ลงให้ลงแค่ครั้งเดียวนะครับ ลงแค่ครั้งเดียว ถ้าเครื่องเรายังไม่มั่นใจนะครับ ว่าเคยลงหรือยังนะครับ ให้ลอง ให้ลอง อ่า แฟลชไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปลง driver นะครับ ถ้าเวลาเราเสียบเครื่องแล้ว มันไม่เกิดปฏิกิริยาเลยเลย อันเนี้ยเราค่อยไปลง driver โอเคนะครับ อ่ะ ผมจะลง driver D R I ver driver อ่ะ พอผมเขียนว่า slash driver ปุ๊บ มันจะมีลิงก์มาเยอะแยะเลย สาม ลิงก์ สาม ลิงก์เนี่ยครับ เราใช้ต่าง ต่างกันไปนะครับ อย่างเช่น เอ็ม ที เค ใช่ไหมครับ MediaTek Driver MediaTek Driver เนี่ยใช้สำหรับเครื่องที่เป็น เอ็ม ที เค นะครับ ก็คือส่วนใหญ่ของ Beyond นี่เองนะครับ ส่วนตัวที่เป็น เอส พี ดี นะครับ Spreadtrum นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับเครื่องที่เป็น Spreadtrum ซี พี ยู Spreadtrum ที่แยกมาก็คือตัว Home หก Home เจ็ด Home แปด Home ห้า ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน เอส พี อาร์ ดี Driver เนี่ยก็คือ เป็นตัวปุ่มกดเนาะครับนะครับ ก็คือจะมีอยู่สามอย่าง แต่ตอนนี้ของผมผมใช้ เอ็ม ที เค นะครับ ผมต้องการ เอ็ม ที เค ผมจะโหลดแต่ เอ็ม ที เค เท่านั้นนะครับ อืม ช้าจังเลย อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ โหลดเรียบร้อยครับ ไฟล์เล็กนิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอผมได้มาแล้วใช่ไหมครับ
这一次我真的睡着了。
ไฟล์ที่ผมโหลดเนี่ยผมโหลดผ่าน Google หมดเลยนะครับ ซึ่ง Google เนี่ย มันจะดาวน์โหลดเสร็จ มันจะไปอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลด ผมก็เข้าไปที่ พี ซี ครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะได้ไฟล์นี้ สาม ไฟล์นะครับ เป็น สาม ไฟล์ที่ผมโหลดมานะครับ ได้แก่ MediaTek นะครับ Driver นะครับ สอง ก็คือ SP Flash Tool สาม นะครับ ก็คือ อ่า ROM นะครับ ผมจะแตกไฟล์ออกมาทีละอันนะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ extract ซะนะครับ ลงตรงนี้เลยนะครับ ผมเอาออกทีละอันนะครับ จริงๆมันสามารถรวบได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอสอนทีละอันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่งงนะครับ อ่า เราแตกไฟล์มาเราจะได้สามไฟล์นี้นะครับ แต่ถ้าของใครนะครับ ไม่เป็นรูปหนังสืออย่างนี้นะครับ และอยากให้เป็นรูปอย่างนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google พิมพ์ว่า R A R นะครับ หรือว่า WinRAR ก็ได้นะครับ มันชื่อว่า WinRAR นะ ก็คือดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย
这次
มันก็จะกลายเป็นตัวนี้แต่ถ้าเครื่องใครที่ไม่มีตัวอย่างนี้
我真的睡着了。
มันอาจจะเป็น WinZip ถ้าใครเคยใช้ WinZip อยู่แล้ว ถนัด WinZip ก็ใช้ WinZip ก็ได้ แต่ผลที่ได้มาก็คือเราต้องแตกไฟล์ให้ได้แค่นั้นเองครับผม อ่า เราจะได้ไฟล์มาสามไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เราจะไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปเปิดเลยก็คือซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์เราไม่ได้เข้าไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับ อันดับที่สองนะครับ SP Flash Tool อันนี้เราต้องเป็นเรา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 จะไปต้องใช้นะครับ ส่วนตัวโปรแกรมที่เป็น driver นะครับ driver เนี่ยเราจะคลิกตัวนี้นะครับ เราจะเปิดแค่ตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันเขียนว่า MediaTek Driver Install นะครับ MediaTek Driver Install คือเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ติดตั้ง ส่วนตัวที่สองก็คือตัวที่เอาไว้ remove หรือลบ driver นั้นๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปกด driver ลบนั้นๆ แล้วก็ผมลองดู install ใหม่ก็คือเครื่องมีปัญหา ก็คือมันจะไม่สามารถรับได้แล้วมันต้องไปแก้ยุ่งยากมาก ผมก็เลยไม่อยากที่จะทำให้ดูตรงนี้นะครับ ก็แค่กดคลิกเข้าไปแล้วก็ทำตามแพลตฟอร์มที่มันแจ้งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ มันจะมีแพลตฟอร์มแค่นี้ ผมก็กด enter ไปจบครับนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวโปรแกรม SP Flash Tool นะครับ กดเข้าไปปุ๊บปุ๊บนะครับ หาตัวโปรแกรมที่ชื่อ Flash Tool นะครับ เราจะคลิกเลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นแอดมินนะครับ ผู้ดูแลเข้าไปเปิด เปิดในฐานะผู้ดูแลก็ได้ แต่เปิดฐานะผู้ดูแลเนี่ย จะทำให้เครื่องไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะว่ามันได้สิทธิ์ที่มากกว่าการเปิดธรรมดานะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานของโปรแกรมนั้นจะสูงนะครับ พอเปิดมานะครับ เราจะได้หน้าตาที่เป็นแบบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เราจะได้หน้าตาโล่งๆเนี่ยนะครับ ก็ที่เราจะต้องสังเกตเลยนะครับ อาจจะหน้าตาได้มาเหมือนกันไม่เหมือนกัน แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ เราให้ดูคำว่า scatter ตรงนี้
这一次我真的睡着了。
นะครับ เห็นเมาส์ผมใช่ไหม scatter นะครับปื๊ดไป มันจะมีคำว่า shoot นะครับ กด shoot ปุ๊บนะครับ แล้วเราหาไฟล์นะครับ ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะครับ ไฟล์ไหน ก็คือ smart แปด นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ อ่ะ เรามาต่อคลิปนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยว เราถึงตรงนี้ละ ที่เป็นตัว Smart ใช่ไหมครับ ลองกดคลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นไฟล์อยู่สองไฟล์นี้นะครับ เราจะใช้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ เอ็ม ที หกห้าแปดศูนย์ เท่านั้นนะครับ คือไม่ว่าคุณจะเปิดรุ่นไหนก็ช่าง มันจะขึ้นคำนี้นะครับ ให้กดไปนะครับ สังเกตว่าด้านล่างจะวิ่งปื๊ดไปนะครับ ก็คือมันโหลดโปรแกรมเข้ามา เครื่องใครเร็วอาจจะไม่เห็นเลยนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ต่อไปเราสังเกตดีๆนะครับว่าไฟล์ครบไหม สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ ถ้าเป็น ตัวนี้มันจะมีอยู่ สิบไฟล์นะครับ
这次
ถ้าเป็นพวก
我真的睡着了。
iPad น่าจะมี เอ้ย ไม่ใช่ iPad ขอโทษที ถ้าเป็นแท็บเล็ตจะประมาณ สิบสาม สิบสาม ไฟล์ แต่ว่าส่วนใหญ่มันครบครับ แล้วก็เช็คดูดีว่ามันติ๊กครบหรือยัง แล้วก็รุ่นนะครับ ที่เราแฟลชถูกต้องไหม บางทีมันเขียนมาด้านหน้าว่า Smart แปด นะครับ แต่ แต่พอเราโหลดมา เราเอาเข้ามามันกลายเป็น Smart เก้า อย่างเงี้ย อาจจะมีนะครับ ถ้ามีตรงนี้อย่าแฟลช ถ้าแฟลชเครื่องอาจจะน็อกนะครับ ระวังดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เช็คดีๆ แล้วต่อไปนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ครับ หน้าจอเลยนะครับ ก็คือมันจะมีหมวดอยู่สามหมวดนะครับ ให้เลือกนะครับ แต่ละหมวดจะใช้ต่างกันนะครับ ผมขออธิบายเริ่มแรก เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือตัว Download Only ก็คือการที่ไฟล์นะครับ ในเครื่องมีอยู่แล้วนะครับ แล้ว Download Only คือการดาวน์โหลดเท่านั้นตรงตัวใช่ไหม ดาวน์โหลดใส่ปุ๊บ แต่ถ้าคุณมีไวรัสอยู่หนึ่งตัว คุณโหลดเข้ามาปุ๊บ มันจะทับไฟล์เก่า ซึ่งมันจะทับ พอมันทับไฟล์เก่าปุ๊บ ไฟล์เก่าก็จะหายไป มันก็จะมีแฟนไฟล์ใหม่มาแทนที่ แต่ว่าตัวที่เป็นไวรัสอะ หรืออะไรก็ช่าง มันจะยังอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โดนล้าง แต่มันแค่ทับไฟล์ที่มันมีเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือ Firmware Upgrade Firmware Upgrade เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่เอาไว้สำหรับว่าปลดล็อกเครื่องนะครับ ที่เปิดมาหน้าจอสีฟ้านะครับ แต่ถ้าไม่เปิดหน้าจอสีฟ้าไม่ต้องทำก็ได้ครับ ตัวนี้มันจะแก้ในปัญหาของการลืมนะครับ ลืม Gmail นะครับ ลืมรหัสผ่านนะครับ สองอย่าง ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ ก็คือ อ่า เฟอร์ อ่า เป็น format โทษทีนะครับ ตัวนี้ใช้บ่อยมาก เป็น format
这一次，
all แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือ format all ก็คือตรงตัวครับ ก็คือการล้างครับ format ล้างหมดเลย ล้างหมดเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ใส่โปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ ก็คือสะอาดชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวรงไวรัสไม่เหลือครับผม ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเครื่องนะครับ ติด Gmail ยังไงก็ต้องใช้ตัวเฟิร์มแวร์นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าเครื่องนี้มีระบบติด Gmail ไหมนะครับ ก็เฟิร์มแวร์ เออ ขอโทษที ก็ format ไปก่อนนะครับ format ดาวน์โหลดนะครับ ไปก่อนนะครับ เปิดมาติด Gmail เราค่อยเป็น อ่า อัพเฟิร์มแวร์เข้าไปนะครับ อย่างนี้ครับ เครื่องนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น format นะครับ ก่อนนะครับ พอเลือกไปที่ format เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรากดดาวน์โหลดนะครับ คือเราจะล็อกหน้าจอเรียบร้อยนะครับ หน้าจอคือไม่สามารถแก้ไขปัญไม่แก้หาไขอะไรได้เลย ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ คือเราล็อกเรียบร้อยแล้ว เครื่องนะครับ เราเช็คก่อนนะครับว่าหนึ่งนะครับ เครื่องเป็นยังไงนะครับ เครื่องเปิดอยู่ก็ปิดซะครับ เป็นที่เรียบร้อย
这一次
แต่ถ้าเครื่องใครที่ไม่สามารถปิดได้นะครับ
终于是你。
ก็ยกแบตนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ ไม่สามารถยกแบตได้ เพราะว่าเขาเป็น เป็น อ่า เป็นแบบ built-in นะครับ ไม่สามารถยกได้ มันจะมีวิธีแก้ครับ ถ้าสมมติว่าเครื่องจอดับจออะไรมาก็ช่างนะครับ เราไม่รู้ เราไม่สามารถกดปิดเครื่องได้ใช่ไหมครับ ให้กดตัว power นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ power ถ้าสมมติว่าเครื่องนี้ใช่ไหมครับ power ใช่ไหม อยู่ใกล้กับลบ เขาก็ต้องกดปุ่ม ปุ่ม power กับลบ แต่ถ้าตัว power มันไปอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ ก็ใช้ power กับบวกนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวที่อยู่ใกล้ปุ่ม power ที่สุดนะครับ ทุกเครื่องทุกรุ่นนะครับ อ่า หลังจากนี้ผมล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมจะเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปในเครื่องนะครับ และเครื่องนี้นะครับ ก็คือเขาไม่ได้เป็นอะไรเนาะ เขาต้องการแค่ format อย่างเดียวนะครับ ปิดเครื่องให้เรียบร้อย เช็คกด เช็ค อ่า ไม่ขึ้นอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอนะครับ หลังเสียบ มันจะมีไฟล์ตัวหนึ่งวิ่ง ฟึบ เร็วมากนะครับ อ่ะเนี่ยครับ วิ่งเร็วมากนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้ ไม่ มัน มันต่อไม่สนิท มันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับ เป็นช่วงที่ หนึ่ง คอมห้ามดับ สอง เครื่องห้ามแบบสายหลุดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ระวังดีๆ เพราะว่ามันอาจจะทำให้โปรแกรมรวนได้ อาจจะต้องได้ส่งมาจริงๆนะครับ รอบนี้นะ แล้วก็ที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะก็คือถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบ
这次我真的睡着了。
built-in เนาะ แล้วก็มันไม่สามารถปิดได้ใช่ไหมครับ เราก็คือเราต้องเสียบสายตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เราต้องดูครับว่าหน้าจอมันขึ้นอะไร บางเครื่องบางรุ่นนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูป รูปชาร์จแบตใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะไม่ติ๊งดิ้งอะไรบนคอมเลยนะครับ เราก็ต้องทำการกด power แล้วก็กดปุ่มที่ใกล้ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ได้นะครับ กดปุ๊บ มันจะดับปุ๊บไปแป๊บหนึ่งแล้วมันจะติงดิ้งเลย แต่ถ้าไม่ขึ้นติงดิ้งอะไรสักอย่างเลย เราต้องลง เราต้องไปมองดูแล้วว่าเครื่องเรามี driver หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ความเร็วสำหรับการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ จะขึ้นอยู่กับ อ่า ขึ้นอยู่กับส่วนของความเร็วของเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอไปประมาณ อ่า ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ
这次我真的睡着了。
หลังจากนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เราไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะขึ้นว่าโอเคนะครับ เราก็กดปิดได้เลยนะครับ ก็คือเสร็จแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ กดปิดได้เลย แล้วก็เอาปลั๊กออก ชึบ อย่างนี้ แล้วก็ลองเปิดเครื่องนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า อันนี้คือเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รอ install แล้วก็ส่งลูกค้าเลยนะครับ รอเครื่อง install เรียบร้อยก่อน เพราะมันจะช้านิดเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อ เครื่องเหมือนก็มันลงไปแล้วมันก็ต้องตอนเปิดนะครับ มันต้อง install บางแอปพลิเคชันด้านในนี้นะครับ มันจะช้าแค่ครั้งแรกนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค มาแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ครั้งแรกมันจะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวถ้ามัน install แล้วก็รันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จบนะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับ บนหน้าจอเราก็ปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลยนะครับ ก็จบนะครับแค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับการสอบรอบนี้นะครับ ขอบคุณครับ